แล้วก็เจอตัวจนได้ครับผม สีกุกแกม เรียกลงกุกขันสามกุกขันสองกุกบ้าง สามกุกบ้างแล้วก็สี่กุกบ้างนะครับผม โอ้โห ครับ เช้าใส่ทางด้านนู้นแล้วได้ยินเสียงเขาอยู่บริเวณนี้นะครับผมเลยขี่รถมา มาได้ยินเสียงอยู่ในต้นไม้นี่ครับผม ก็เลยเอาไอ้สามขึ้นใส่สายไฟ เพราะตรงนี้มีคลองน้ำครับ ข้ามไปไม่ได้ แต่ดันหันพะเนียดผิดทางครับ เพราะว่าตั้งกล้องอยู่ทางด้านนู้นจะให้เห็นหน้าชานครับผม แล้วระหว่างใส่ไม่นานนะครับผมแล้วก็บิน เลาะขึ้นเลยแล้วก็มาคูใส่ แต่ระหว่างที่ใส่เนี่ย มีนกป่าเนี่ยเข้าเข้าเพิ่มครับ แต่เข้าอยู่ห่างๆนะครับผม ก็เลยกลัวว่ามันจะ กระโดดติดซะก่อนเดี๋ยวจะกลายเป็นนกรู้ครับก็เลยเดินมาไล่ มาไล่เสร็จปุ๊บมันก็นู่นครับไปเกาะอยู่ ริมตรงนู้นครับ ไอ้สามดึงอยู่พักใหญ่สุดท้ายก็บินกลับมาอยู่ด้านนี้ครับแต่ยังไม่ขึ้นมานะครับผม โอ้ยน่าเสียดายครับ เอ้ย ของดีครับผมคาลมด้วยแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหาวิธี อ้อมไปทางด้านนี้ครับผม หาวิธีใส่ได้ครับโอ้ของดีครับผมโอ้แต่นี่ ถ้าเป็นพะเนียดสองชานหน้าหักนี่น่าจะมีสิทธิ์ครับ ดูแล้วเลาะ ข้างพะเนียดแบบนี้แต่ยังว่าแหละ เสือหมอบครับเอามาใส่ต้นไม้ แล้วทีนี้ก็เลยมาใส่สายไฟ แต่สามเนี่ย เล่นสายไฟก็ถือว่าไม่เต็มที่เหมือนต้นไม้นะครับผมแต่ก็พอขันพอเล่นได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาวิธี ดูครับย้ายไปใส่ต้นไม้ได้หรือเปล่าของดีครับผม เอาเก็บไปได้ครับตัวนี้ นู่นนะครับไอ้สาม ส่วนตัวไม้ครับสีกุกแกมอยู่ด้านนู้นครับต้นไม้สูง ไอ้สาม ขันได้ พักหนึ่งครับผมบินมาเกาะเนี่ยสายไฟเส้นนี้ครับอยู่ไกลๆแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ บินตามมาน่าจะเป็นตัวเมียครับผมเนี่ยบินอยู่บนสายไฟครับ แล้วเขาก็บินกลับไปอยู่พุ่มไม้ใหญ่ครับ โอ้โห แดดร้อนมากครับผมเนี่ย เที่ยงตรงแล้วครับผม ไม่มีแดด แดดโคตรร้อนเลยไม่มีลมให้อยู่ครับผมเนี่ยดูทำเลครับผม คลองน้ำกั้นเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องนะครับผม นี่ก็เหมือนกันเป็นร่องสองสามร่องครับผมนี่ครับ ทำเลเดินไกลมากครับผม โอ้โห ตากแดดแล้วตากแดดดีครับผมแดดก็ร้อนจริงๆโอ้อยากได้จนต้อง ยอมลงทุนครับผมไม่มีร่มให้อยู่ โอ้ นี่ถ้าใส่สายไฟ เจอชานหักน่าจะได้กินตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วครับผมตั้งแต่ สายไฟแล้ว แม่ เดี๋ยวถ้าไม่ได้ต้องตามมาแก้มือใหม่ครับผม ของดีครับ ต้องเอาให้ได้ครับผมตัวนี้ เฮ้ยเอาไม่ได้ครับผมโอ้ ช่วงเที่ยงแล้วครับผมดูครับ มีท่อนไม้มีร่มอยู่ด้วยหนึ่งนั่งพิง ไม่มีร่มให้อยู่เลยครับเนี่ย เป็นลานโล่งหมดเลย โอ้ย ต้นไม้ที่ตัวสีกุกมันชอบเกาะนะครับคือต้นสูง ใจอยากใส่ต้นนั้นแล้วครับผม แต่มีคลองน้ำครับเนี่ย หนึ่งคลองสองคลองกั้นอยู่ แล้วถ้าเดินมาจากทางนู้นก็เดินไม่ได้ครับเนี่ย เพราะเป็นดินโคลน ข้ามไม่ได้เลย โอ้แต่ต้นนั้นนะนกเกาะดีจริงๆครับเนี่ยทั้งนก นกเขาไฟนกเขาใหญ่ไอตัวหมาย เกาะดีจริงๆครับ เอาไอ้สามขึ้นสายนี่นี่เกาะนี่เกาะนี่ครับเนี่ยสายไฟสีขาวๆเส้นเล็กๆเนี่ยแล้วก็บินกลับบินไปบินกลับอยู่อย่างนี้ครับ เสียดาย ไม้ตรงเสาไฟครับ ใส่พะเนียดหันไปผิดทางและอีกอย่างหนึ่งเป็นเสือหมอบเลยครับ ถ้าเป็นชานหักน่าจะมีลุ้นครับเนี่ยแล้วพอเดินไปไล่ปุ๊บมันก็น่าจะเห็นครับ แล้วก็บินไปทางนู้นครับ ไม่งั้นละจำเลย เฮ้ยนี่ครับต้นนั้นเลยต้นสูง เนี่ย มองไปยังเห็นอยู่นะครับเนี่ยอยู่ใต้ร่มไม้นะนั่นเห็นตัวครับเนี่ย ใต้ร่มไม้ใหญ่เนี่ยเห็นดำๆครับเนี่ย ตัวสี่กุก แล้วก็ ไม้ เล่นตั้งแต่เมื่อเช้าครับ แบตหมดไม้นี้จะไม่ จะไม่มีเสียงไม้นะครับผม เออแต่ไอ้สามนี่โอ้เล่นดีจริงครับผมดึงไม่หยุด แล้วก็นกป่าเนี่ยขันสี่กุกเนี่ยโยนยาวๆเนี่ย เรื่อยๆขันเรื่อยๆนะครับขันโยนเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็สี่กุกอยู่ต้นนี้ครับ แต่ไม้ไม่ดังไม่รู้ว่าจะมีเสียงเบาๆเข้ากล้องบ้างหรือเปล่านะครับ เฮ้ยแล้วก็ เรียกลงกุกเป็นบางคำครับผม แต่หนักหนักไปทางลงกุกมากกว่า แล้วก็สี่กุกนี่ขันแบบเสียงเต็มนะครับ จังหวะดีไม่กุกที่สี่ไม่มีแผ่วเลย สามเล่นดีจริงครับนี่ขนาดเที่ยงแล้ว เดี๋ยวกำลังลังเลอยู่ครับผมจะกลับบ้านไปเอาไอ้ ไอ้สองกับเนี่ยชานหักมาใส่แล้วก็เอาต่อดินลง ลงตรงนี้ครับเนี่ย แต่ถ้ากลับไปตอนนี้ตอนเที่ยงถ้ากลับไปแล้วบ่ายสามกลับมาใหม่นี่ก็ น่าจะ ขี่ไปนี่ก็ น่าจะสัก สิบห้าโลได้ครับผม ขี่ขาไปนะครับผม กำลังลังเลอยู่ครับว่าจะกลับมาดีหรือเปล่า แล้วแต่แต่ถ้าเอาชานหักมาเนี่ยไอตัวเสียงคาลม เสียงกลางไปใหญ่คาลมที่อยู่ด้านโน้นจะไม่ได้ใส่นะครับผมเพราะเป็นชานหักแล้ว ใจจริงก็อยากนั่งนั่งรอให้ช่วงเย็นๆครับเราเอาไอ้สามไปใส่ตัวคาลมนู่นใหม่แต่ไม้แบตหมดแล้ว ถ้าต่อไม่มีไม้ก็ ไม่ work ครับผมไม่มีหลักฐานยืนยัน เดี๋ยวลงกันครับผม